คอลัมน์คันปาก คนบุรีรัมย์ แสวงมีบุญเลขาธิการกกต.กลายเป็นเป้าสายตาคนทั้งวงการ เมื่อต้องตอบคำถามนักข่าวเกี่ยวกับคดีสว.ที่ถูกกล่าวหาว่าฮั้วกัน หลังจากภูมิธรรมเวชยชัย รองนายก รักษาการนายก พาดพิงถึงว่าเลขาแสวงเป็นคนบุรีรัมย์อาจจะช่วยเหลือคนบุรีรัมย์ด้วยกัน ในคดีที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มสีน้ำเงิน งานนี้เรียกว่าโยนหินลงน้ำกระเพื่อมกันทั้งบึง เรื่องนี้เริ่มที่นักข่าวถามเรื่องดังกล่าวกับเลขาแสวงตรงๆว่ามีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า เลขากกต.ตอบแบบนิ่งๆแต่ชัดเจนว่า ผมคนบุรีรัมย์ครับ คำสั้นๆนี้ทำเอาคนฟังต้องขยี้ตา เพราะแสวงไม่ใช่แค่คนบุรีรัมย์ธรรมดา แต่เป็นถึงผู้อำนวยการจัดการเลือกสว.ที่เป็นประเด็นดราม่าอยู่ตอนนี้ว่ากลุ่มสีน้ำเงินบงการให้มีการฮั้วเลือกสว.หรือไม่ แต่เลขาแสวงไม่ปล่อยให้ดราม่าบานปลาย รีบตบท้ายว่าคนบุรีรัมย์ไม่ได้ช่วยเหลือกันเอง และย้ำชัดว่ากกต.ทำงานอย่างเป็นกลาง ทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอน ไม่มีการเลือกข้าง ซึ่งแสวงยืนยันว่าทุกอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ ย้อนไปดูบริบทภูมิธรรม พูดถึงเขากระโดงและคนบุรีรัมย์ในวันนั้น ดูเหมือนตั้งใจหยอดคำให้คนจับโยงไปถึงคดีสว.และอาจรวมถึงว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่ถูกพาดพิง แต่แสวงเคลียร์ทันควันว่าเรื่องนี้อยู่นอกเหนืออำนาจของกกต.ฟังแล้วเหมือนปิดประตูดราม่า แต่คนวงในยังกระซิบกันว่าคำพูดของภูมิธรรมอาจเป็นการจงใจทิ้งปริศนาให้คนตีความ ถ้าจะพูดถึงบุรีรัมย์ต้องยอมรับว่าจังหวัดนี้เป็นเหมือนแหล่งผลิตนักการเมืองชั้นนำของประเทศจากชัยชิดชอบที่คร่ำหวอดในวงการ รวมถึงข้าราชการอย่างระดับสูง แสวงบุญมี ที่นั่งเก้าอี้เลขากกต.ซึ่งขณะนี้พรรคหรือกลุ่มสีน้ำเงินอยู่ในจุดพีคของอำนาจการเมืองไทย แต่ใช่ว่าคนบุรีรัมย์ทุกคนจะเป็นกองเชียร์ให้กับภูมิใจไทย คนในพื้นที่ก็รู้เบื้องลึกเกี่ยวกับเขากระโดง ก็ไม่ได้สนับสนุนภูมิใจไทย วงการซุบซิบการเมืองเลยได้แต่เดากันต่อว่าคดีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพรรคสีน้ำเงินจะจบลงยังไง จะมีเซอร์ไพรส์หรือไม่ หรือสุดท้ายจะเงียบเหมือนหลายๆเรื่องที่ผ่านมา ที่แน่ๆคำพูดของภูมิธรรมเหมือนจุดพลุให้คนหันมามองบุรีรัมย์กันทั้งประเทศ ส่วนแสวงก็ตอบแบบฉลาด ไม่หลงกลให้ดราม่าไปไกลกว่านี้ แต่เอาเป็นว่าการเมืองไทยก็แบบนี้ มีทั้งสาระและสีสัน คำพูดคำเดียวของนักการเมือง เหมือนโยนหินลงน้ำ ให้คนตีความกันไปต่างๆนานา วันนี้คดีสว.ยังมองไม่เห็นทิศทางว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไร คงต้องมาลุ้นเรื่องนี้กันในอนาคต